พระก็คือเหมือนที่พึ่งทางใจที่ยึดเหนี่ยวทางใจ
โอ้ยคนโบราณทำไมเขาสร้างพระเนี่ยสร้างวัดในบ้านนะ
ครับ
เป็นจุดศูนย์รวม
บ้านกับวัดนี่ติดกันนะครับ
อยู่กลางเลย
ครับ
ตู้เจ้านะถ้าทางเหนือก็ตู้ลงเนี่ยรู้หมดนะคนในบ้านนะ <laughs> รู้หมดเลยตู้ลงก็รู้หมดใช่ไหมล่ะเดี๋ยวนี้
ครับ
คนห่างวัดนะ
คนห่างวัด ครับ
จะมาจะมาก็มีพิธี มันเกิดมั่งวันตายมั่งอะไรประมาณนี้วันสำคัญทางพุทธศาสนานะ
ครับ อืม แล้วอย่างมีคนถามอย่างทำไมต้องสร้างพระไม่ว่าจะเป็นองค์เล็กองค์น้อยองค์ใหญ่นะครับ
มันเป็นการสื่อ ท่านอธิบายชัดเจนว่าถ้าเองมีโอกาสเองสร้างไปสร้างรูปลักษณ์ข้ารูปลักษณ์จักรพรรดิเนี่ย
ครับ
เวลาเองสวดมันก็ไปตามรูปลักษณ์นั้นก็ไปแผ่ให้โลกวิญญาณแถวนั้นอย่างเนี้ย
ครับ
เนี่ยรูปหลวงหลวงปู่เนี่ย หลวงปู่ทวดเนี่ยนะเออแล้วเหมือนหลวงปู่ดูเลยเนี่ย หลวงพี่ไม่ต้องสร้างหลวงปู่ดูแล้วองค์เดียวกันเลยเนี่ย กระจายพลังงานนะ
ครับ
ไม่กระจายให้มนุษย์ ให้วิญญาณ จริงๆวิญญาณเนี่ยมากกว่า
วิญญาณ
ใช่เพราะท่านเป็นโพธิสัตว์
ครับ
โพธิสัตว์คือยังคล้องอยู่กับสัตว์บารมีที่ยังกระจายอยู่เลย จะไปรวมอีกทีตรัสรู้เป็นพุทธะ
ครับ
รวมนะฮะรวมก็จบแล้วไม่มีแล้ว เป็นปัจจุบันกรรม หลวงพ่อท่านให้พิสูจน์สมัยที่ฝึกกับท่านนะ ก็เลยต้องหนีไง หนีหนีมาแล้วก็ท่านบอกเองหลอกข้า ข้าหลอกเองว่าสวดมนต์เองก็ไปหลอกคนทั่วไปในอนาคตก็แล้วกัน
ครับ
คนไหนเองหลอกได้มันก็มีประโยชน์กับมันนั่นแหละท่านบอก คนไหนเองหลอกไม่ได้ก็ปล่อยตามกรรมเข้าไป
ครับ ตอนนี้หลวงตาก็หลอกมาได้เยอะนะ
โอ้โหหลอกเยอะเลย ฝรั่งยังมาสวดเลยทั้งฝรั่งทั้งจีนสวดสวดแล้วดีอ่ะ
โอ้ ครับ
สมัยที่อยู่ถ้ำนะหลวงตาให้พระ ฝรั่งเนี่ยมันยังกำเลยบอกเฮ้ยดูกำเลยนึกถึงพระ
ครับ
มันพูดไทยมั่งไม่ได้ กำเลยบอกโอ้โหโอ้สั่นเลย
โอ้
หลอกฝรั่งให้สวดมนต์
ครับ อย่างญาติธรรมบางคนเขาบอกเขาไม่ได้มีโอกาสได้สร้างพระที่เป็นรูปลักษณ์อย่างเป็นองค์ๆนะครับไม่ว่าเป็นองค์เล็กองค์ใหญ่แต่เขาชอบทำเหมือนรูปภาพแจกนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปหลวงปู่รูปจักรพรรดิอย่างเงี้ยครับ
ก็ก็ได้แต่มันอายุสั้น
รูปภาพสั้นกว่า
อายุพลังงานหมุนเวียนสั้น
อืม
แต่อย่างนี้ยาวเลยนะ
ครับ
ยาวนะโน่นนะ
อ๋อประโยชน์คล้ายกันแต่แค่ระยะเวลาเฉยๆ
ถูกต้อง
ครับ
ในระยะเวลาของกรรมการหมุนเวียนของพลังงาน
ครับ
สั้นและยาวเหมือนเราทำทำบุญอ่ะเหมือนท่านอธิบายว่าเองทำบุญมาแต่เด็ก ถ้าเองอารมณ์เสียถามว่าบุญเข้าไหม
ครับ
ไม่เข้าเองก็บันทึกอารมณ์เสียเข้าไประยะเวลาของบุญที่เองบันทึกนี่ทุกลมหายใจเข้าออก
ครับ
กรรมนะทั้งดีและไม่ดี
อืม
คือกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนี่ยชัดเจนนะต้องพิจารณานะ บางคนโอ้ทำบุญ ไปไหนก็ชอบทำแต่อารมณ์เสีย
ครับ
บ่อยๆน่าเสียดายช่วงที่เสียเนี่ย
อืม อ๋อ
มันไม่มาคลื่นไม่มาคลื่นเสียมันบันทึกเข้าไป
ขาดทุน ก็เหมือนตัวเราเนี่ยครับเป็นคนทั้งกระจายบุญทั้งบันทึกบุญ
ทั้งบันทึกบาป
โอ้
ทั้งบันทึกความเพลิดเพลินใจดีใจเสียใจครับแค้นจะเอาอิสระ สวดมนต์ทำไมให้มันอยู่
ครับ
ให้มันห่าง ห่างจากอารมณ์ที่ไม่ดีที่เราบันทึกไว้มันห่างนะ ไม่ใช่ไปตัดได้นะกรรมนี่ไม่มีใครตัดได้หรอก แต่มันลืมได้ ถ้าเพลินอ่ะ
ครับ
พอเพลินอ่ะมันอยู่คนเดียวมันก็สวดนะ
อืม
สวดแล้วก็อธิษฐานไป อยากให้ให้ใครให้ตัวเองให้ญาติ ให้พี่น้อง ให้ภูมิแถวนั้น
ครับ
มีความสุข
อืม
มันก็ถูกแล้ว
เวลาสวดมนต์เนี่ยครับ เราต้องเอาจิตเราไปไว้ที่ไหนหรือไม่ต้องอยู่ที่ไหนจิตต้องนิ่งต้องไม่คิดหรือต้องอะไรครับ
มันนิ่งไม่ได้หรอกตัว
ครับ
เวลาสวดไม่นึกถึงปู่ก็นึกถึงพระ
ครับ
ก็นึกถึงจักรพรรดิใหม่ๆอะนะ พอมันเพลินแล้วเนี่ย
อืม
มันนึกอะไรไม่ออกหรอก พอมันเพลินแล้วมันก็เริ่มนิ่งแล้วครับ
ครับ
นิ่งสนิทแล้วมันก็มาถามว่า มันเพลินมันนิ่งแล้ว จิตหนูไปไหนบอกหนูไม่ได้ไปไหนนะหนูพัก เกิดมาหนูเพิ่งเป็นมาพักนี่แหละ
ครับ
<laughs> ในอดีตหนูไม่เคยพักเลย ไปพักร้อนไปเมืองนอกเมืองนาหนูไปเพิ่ม
เพิ่ม
เพิ่มบันทึกทางตาหูจมูกลิ้นกายไง
ครับ
หนูมาพักคือหนูมาสวดมนต์แล้วพัก พอสวดเพลินๆนะเพลินนะมันจะหยุด แต่หลวงตาไม่ไปนะหยุด ตอนที่อยู่ถ้ำมาหลายปีนะพอหยุดแล้วเนี่ย มาพิจารณาหลวงปู่เราบอกถ้าเองหยุดนะ เองก็มีประโยชน์ตัวเองนั่นแหละท่านบอก เองก็มีความสุขตัวเอง แล้วเองให้ความสุขใครไม่ได้ <laughs> ใช่ไหมล่ะเออ
ครับ
ถ้าคนจะเกิดนะใช่ แต่หลวงตายังเกิดอยู่ไง ก็เลยออกมาสวดให้มันเพลินแล้วก็ อธิษฐาน ไปเรื่อยๆแล้วก็ติดตามเรื่องราวที่เรา อธิษฐานอย่างมาเนี่ยกลับไปต้อง ติดตามเรื่องราวนะคนมาอยู่ที่นี่นะ ต้องดีทุกคนไง
โอ้สาธุ
ต้องโชคดีทุกคนนะ
สาธุ
อ้าว หลวงปู่บารมีเต็มแผ่นดิน
ครับ
ไม่ใช่บารมีเรา
มีญาติธรรมบอก บอกว่าเพิ่งเคยมาที่นี่ครั้งแรกแล้วพอเห็นหลวงปู่ก็เหมือน มันเหมือนว่าเห็นภาพนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วและเห็นหลวงตาเห็นตู้เงียบ
มันเป็น
มาสวดมนต์
มันเป็นอนาคตสยานตัว
ครับ อืม
เหมือนคน สวดมนต์แล้วเห็นถ้ำพอไปถึงแล้วอ้าว
ครับ
สวดก็เห็นอยู่แล้วเนี่ย ประมาณนั้น สายใยเจ้า
สายใย
ใช่
สายใยตรงนี้มาจากไหนครับ
สายใยแห่งพลังงาน มาจากเราห้อยหลวงปู่ไง
ห้อยพระ
จะเป็นหลวงปู่ทวดและหลวงปู่ดูเหมือนกันนั่นนะ
ครับ เวลาสวดมนต์นะครับหลวงตาเวลาทำงานก็คือนึกได้ก็สวดนะครับคือก็สวดทั้งวันทีนี้มันไม่ได้มีเวลาสัพเพเขาเลยถามว่าเราสามารถ
สวดนั่นแหละสัพเพ
อ๋อครับ
สวดนี่แหละแผ่
คือพอตอนกลับบ้านเนี่ยเราสามารถรวมทั้งวันแล้วมาสวดสัพเพรอบเดียวตอนสองทุ่มครึ่งพร้อมหลวงตาได้ไหม
ได้ ได้
บางวันนะครับหลวงตาเขาบอกว่าคือมีความตั้งใจว่าอยากสวดมนต์เช้าเย็นแต่มันเหมือนว่ากิเลสมีเยอะทำให้เกิดอาการขี้เกียจบ้างง่วงบ้างครับ แบบนี้เราจะทำยังไงให้เราสวดมนต์ให้เป็นกิจวัตรได้ครับ
เตรียมตัวตาย เราว่าเตรียมเตรียมตัวตายนะจ๊ะ
คิดว่าต้องตายแน่ๆครับ
อย่าไปหลงนะหมอ อ้าวไม่แน่แล้วเราจะตายเมื่อไหร่ไม่รู้เหรอ
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะตายแก่นะไม่ใช่
คือขี้เกียจก็ต้องสวดนะครับ
ใช่
ง่วงนอนก็ต้องสวดนะครับ
สวดนะ
มันเหมือนมันจะมีข้ออ้างให้เราคิดไม่อยากสวดตลอดนะครับ
มันหลอกมาตั้งนานแล้วท่านว่ากิเลสมันมีเหตุผลนะ
ครับ
มันก็หลอกไปหลอกมาเฮ้ยอย่าไปฝึกนะตอนแก่ๆก็เข้าวัด พอฝึกไปฝึกมาไม่สวยจริงๆมันก็ห่างไปเรื่อยๆท่านบอกเองไม่ทำวันนี้พรุ่งนี้เองเองก็ไม่ทำ เองไม่ทำชาตินี้ชาติข้างหน้าเองก็ไม่ทำแล้วเองก็เกิดเวียนว่ายตายเกิดไปตามกรรมนั่นแหละว่า
ครับ อืม
สนุกนะในศาสตร์หลวงพ่อนะ โดยเฉพาะเรื่องโลกวิญญาณนะ เรื่องการอธิษฐานเนี่ย สวดไปเถอะ แล้วจะเข้าใจเองนะ
ญาติธรรมถามเรื่องของการสละบังสกุลนะครับต้องกล่าวอย่างไรคือเวลาสละสิ่งของกล่าวอย่างไรอยากฝึกสละสิ่งของนะครับและบังสกุลหมายความว่าอย่างไรครับ
อ๋อสละก็คือออกจากบ้านเนี่ยอิมังสละเมียอธิฐามิไง สละบ้านไง กลับบ้านจะเรียนมังสกุลไง อิมังมังสกุลเมียมังสกุลบ้านอธิฐามิ
ครับ
ไปสละไปแล้วสละบ่อยๆเวลาเขาบอกเฮ้ยกูเห็นเมียไปไหนไม่รู้นะ เพื่อนเพื่อนมันมักจะหลอกกันนะ จริงๆไอ้เพื่อนเนี่ยไอ้ตัวหลอกแล้ว จริงว่ามีจะกูหลอมก่อนนะ
แกล้ง
บอกกูกูสละไปแล้ว
ครับ
มันก็ไม่มีไม่มีอาการ เหมือนรองเท้าเนี่ยเราถอดแล้วก็สละ เวลาเราใส่แล้วก็บังสกุลไง
ครับ อ๋อ ถ้าเกิดมันหายไปแล้วก็ไม่ได้ติดใจอะไรแล้ว
ตู้ของจีวรตู้
ครับ
บังสกุลหรือเปล่า
อืม
ต้องบังสกุลนะ
ครับ อย่างบางคนบอกมาวัดกลับบ้านรองเท้าเปล่าเงี้ยครับ
ก็สละไปแล้วไง
แล้วรองเท้าก็เพิ่งซื้อใหม่ด้วยนะครับ
มันหาย มันหายก็เรื่องของมันแล้วมันหายมันสละไปแล้วอ่ะ
ก็หงุดหงิดโอ้ยนั่นมัน เพิ่งใส่
ไม่สละมันก็หงุดหงิดนั่นแหละ
ครับ อืม
มันค่อยๆทำ
ครับ
ค่อยๆทำ
กรวดน้ำนะครับหลวงตาเวลากรวดน้ำใช้ ใช้น้ำกับกรวดแบบไม่ใช้น้ำนะครับต่างกันหรือไม่ครับ
ใช้น้ำก็คือใช้ให้เนี่ยให้ เทวดาแถวๆนั้นนะ
ครับ
พระแม่ธรณี พระแม่คงคาแม่โพธิ์อะไรพวกเนี้ย แล้วก็ให้ภูมิเทวดาอากาศแถวนั้นนะ
ครับ
เขาเป็นพยานเขาเปิดน้ำ
แล้วอย่างการกรวดที่ไม่ใช้น้ำแต่เรานึกว่าเราเราอยาก
ไม่ใช่แย้มก็คือ
เอา
เราสวดมนต์แล้วก็ แผ่ไปเลย
ครับ
ให้ใครก็ได้เจ้ากรรมนายเวรบิดามารดาหมู่ญาติภูมิแถวเนี้ย
อืม
ภพภูมิแถวนี้มาบุญกับฉันตลอดชีวิตเนี่ย
คือสวดไปด้วยก็นึกแผ่ไปด้วย
ใช่
ครับ
ไม่ยากหรอกตุ๊กเด็กๆตุ๊กก็ สวดไปเถอะใครที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าวันนี้ฝันหน่อยก็แล้วกัน
ให้ฝันถึงเรา
ใช่
ครับ
เขาไม่เคยเห็นหรอกเห็นรูปเขาก็ฝันนั่นแหละ
อ๋อ
เพราะมันเกี่ยวข้องในอดีต
ครับ เรามีคนที่เกี่ยวข้องในอดีตเยอะแยะมากมายเลยครับหลวงตา
โอ้ญาติเยอะนะชาติที่แล้วก็เยอะชาตินี้ก็เยอะบางคน
ครับ
ญาติทางนั้นนะทุก
อืม
เวลาสวดไปนานๆเข้าเนี่ย เวลาสวดเพลินๆหน้ามันก็จะโผล่มา
ครับ
อันรีบรีบแผลนะแสดงว่าอยู่ในภูมิลำบาก
โอ้
มนุษย์กับวิญญาณมันไม่ต่างกันหรอก
ครับ
เวลามันทุกข์มันนึกถึงใครเอา มันก็ต้องนึกถึงญาติจี
ครับ
เออเหมือนเราทุกวันเราทุกข์เราก็นึกถึงญาติ นึกถึงบิดามารดาหมู่ญาติคือผู้มีพระคุณพอที่พอที่จะช่วยเราได้
ครับ
ในโลกวิญญาณก็เหมือนกัน ไม่ได้ต่างกัน เพราะวิญญาณมันไปจากมนุษย์เนี่ย
แล้วที่หลวงตาบอกว่าสวดมนต์แล้วมันสว่างพอสว่างแล้ววิญญาณเขาก็มาได้บุญจากเรา
น้อมเขาน้อมทันทีเลยครับ
ครับ
วิญญาณมันเป็นผีเป็นวิญญาณเป็นนามธรรม
อืม
มันออกจากรูปธรรมแล้ว
ครับ
ถ้าออกในอารมณ์ไม่ดีเนี่ย มันก็เปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้อยู่แล้วในโลกวิญญาณมีสองอารมณ์สองความรู้สึก ดีกับไม่ดี สุขกับทุกข์แค่นั้นเอง <laughs> เข้าใจไหม
ครับ
มนุษย์เนี่ย หลายอารมณ์
หลายอารมณ์
เพราะมีรูปมีนาม
ครับ
เปลี่ยนอารมณ์ได้ บางคนไม่เปลี่ยนเองจมอยู่ในความทุกข์ไม่เปลี่ยน
ครับ
เออ แต่ถ้าตายแล้วเปลี่ยนไม่ได้นะจนหมดกำลังหมดกรรมที่ทำในโลกมนุษย์ มันถึงจะเปลี่ยน
ครับ
ถ้าพิสูจน์ได้ให้พิสูจน์ท่านบอก มันจะได้ไม่ต้องสงสัย มนุษย์เนี่ยท่านบอกมันอยู่กลางๆมันไปได้ทุกภูมิมันแหละถ้าฝึกอะ
ครับ
มนุษย์เนี่ย จะไปเทวดาก็ได้เที่ยวพรหมก็ได้ ยกเว้นข้างล่างเขาไม่ให้ไป ถ้าจะไปก็ไปขออนุญาตพญายมเขาอนุญาตหรือเปล่า มนุษย์เนี่ยไปได้ทุกภูมิแต่เวลาตายแล้วเนี่ยไม่ได้ ยกเว้นขึ้นพรหม ขึ้นพรหมว่าปัญโยขึ้นพรหม ชั้นพรหมเป็นชั้นที่ไม่เลยชั้นที่จิตละเอียดไง ชั้นพรหมลักษณะพรหมก็คือ พรหมแรกๆเนี่ยนะ คือไม่รำคาญ ถึงรำคาญก็ไม่นาน มันไม่นานเพราะเหตุไรเพราะเราฝึกทุกวันไง ฝึกวันบันทึกทุกวัน บันทึกทุกวันมันก็ชิน พอชินแล้วมีอารมณ์ไม่ดีมันก็เข้าไป
ครับ
เขาเรียกว่าหลบหลบอารมณ์
อืม
หลบคลื่นทางตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียง
ครับ
ทีนี้มันก็จะคิดอะไรออก ถ้าอารมณ์มั่วซั่วนู่นนี่นั่นมันจะคิดอะไรออกไม่รู้
ครับ
ถ้าอยากจะคิดอะไรออกทางโลกธรรมมันต้องฝึกกรรมฐาน
คือใจมีที่หลบ ต่อให้ตอนที่เราอยู่ตรงนั้นมันวุ่นวายแค่ไหน
ถูก มันก็อยู่ได้
อ๋อ ครับ
หูก็ไม่ได้ยิน
ครับ
ตาก็เป็น เป็นเป็นอะไร เป็นไอ้มิติ
มองแล้วไม่บันทึกอะไรเลยนะครับ
ใช่ มันจะทำงานของมันเอง
ครับ แล้วอย่างวันนี้หลวงตามาสวดนี่วิญญาณไม่มาเยอะเลยครับ
วิญญาณมากับคนเยอะเลย
มากับคนนะครับ
ใช่
โอ
วิญญาณตัวรู้เลย
้ เขารู้แล้วครับ
รู้ดิ วิญญาณมันไม่มีธาตุไงมันเป็นวิญญาณเป็นผีเป็นวิญญาณมันมองเห็นไกล
ครับ
แต่ดวงวิญญาณมันไปไม่ได้มันเห็นแต่มันไปไม่ได้
อ๋อ
เข้าใจไหมมันมีขอบเขตของกรรมของเขาอ่ะ
ครับ
อย่างจาตุมแถวเนี้ย มันก็ไปได้หกเจ็ดกิโลแค่นี้
ครับ
พวกลุกเทวดาอากาศภูมิเทวาแถวนี้พวกเมืองนาคเมืองยักษ์เมืองครุฑเหมือนกัน
อืม
ยกเว้นหัวหน้า
ครับ
หัวหน้าเขาไปได้ ไปไปได้ทั่ว ยกเว้นเราสวด เวลาเราสวดเนี่ยคลื่นมันไป สว่างมันไปตามรูปลักษณ์ที่หลวงปู่ท่านสร้างที่เราสร้าง
ครับ
มันก็มาตามแสงนั่นแหละ โอ้ ไม่สวดไม่รู้จะว่าไงแล้วถ้า อยากให้พิสูจน์ว่าสวดแล้วมันเป็นยังไงแค่นั้นแหละ
ครับ
<laughs> สวดแล้วดีไหมอะไรแบบนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่เลย กลัวผี
กลัวผีนะครับ
ใช่
มี
พอสวดแล้วก็ใครมาสวดกับกูข้างหลังข้าง คนสักลุกแล้วไม่สวดบางคน
ครับ
โอ้น่าเสียดายเลยครับ
แต่ไม่แน่ตอนนี้เขาอาจจะนั่งข้างๆเราอยู่เนี่ยนะ
โอ้โหแน่นอนนะฮะ <laughs> วิญญาณนะ
ครับ
เล็กก็ได้ใหญ่ก็ได้วิญญาณ ไม่เหมือนมนุษย์นะ
อ๋อ
<laughs> ถ้าเข้าใจในโลกวิญญาณนะแล้วไม่มีใครไม่สวดนะครับ ก็เตรียมตัวจะต้องตาย
ครับ
เตรียมตัวจะต้องเกิด ไม่มีใครช่วยได้นะไม่มี ยิ่งคนเป็นเป็นโรคนะโรคระบาดเนี่ยถ้าสวดมนต์นี่ก็หายนะ นี่หลายคนนะ
หายครับ
หายนะ
หายไปจากโลก
ไม่ ไอ้ที่หายไปจากโลกคือขี้เกียจสวด ไปอยู่ในอารมณ์ทางโลกมันก็กินธาตุไปเรื่อยๆ
ครับ
พอเราห่างจากอารมณ์ทางโลกนะมันก็ คลื่นมันออกมาที่จิตแล้วก็ไปที่ธาตุเราไง
ครับ อืม
โอ้หลวงตานี่ บางคนบอกโอ้โหต้องไปเอ็กซเรย์ต้องไปกินโน่นต้องไปผ่าตัด ไม่รู้จัก เขาไม่รู้จักผมว่าเป็นโยม เขาไม่รู้จักจักรพรรดิ
อ๋อ ครับ
ถ้าเขารู้จักแล้วเขาไม่กลัว
อืม มีหลายคนสงสัยเรื่องแผ่นะครับอย่างแผ่ให้วิญญาณแผ่ให้ญาติแผ่ให้นู่นให้นี่เราจะรู้ได้ยังไงว่าที่เราแผ่ไปมันถึงเขาได้หรือเปล่าครับ
จริง มันต้องพิสูจน์พิสูจน์
อย่างอภิสูจน์จะว่าจะแผ่ให้วิญญาณแถวเนี้ย
ใช่
จะรู้ได้ไงว่าเขาได้อ่ะ
ถามคนแถวนั้นเนี่ยมีวิญญาณแถวนี้ไหม
ครับ อ๋อ
ประมาณนั้น
ครับ
บางคนแผ่ก็เห็นนะเห็นรูปลักษณ์นะ แค่สวดบางคนก็เห็นนะ
เห็นนะครับ
เห็น
อืม แล้วตามหลุมฝังศพตามโกศตามป่าช้ายังมีวิญญาณอยู่หรือเปล่าครับ
บางบางทีก็ไม่มีเขาไปตามกรรมแล้วบางคนก็เกิดไปแล้ว
เขาไม่อยู่ในหลุมไงนะครับ
โอ้โหเขาอยู่ทำไมล่ะตู้ <laughs> ยกเว้นตายก่อนกำหนด
ครับ
มาอยู่อยู่ <laughs> ยิ่งป่าช้ายิ่งไม่อยู่เลย
ครับ
เพราะเผาคนตายเนี่ยป่าช้านะเผาคนตายเผาเผาคนที่ตายแล้ว
ครับ
แต่จิตเขาไปเกิดแล้วก็มี ก <laughs> ลัวผี กลัวน่าเสียดายนะโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยกลัว เนี่ย มีเมรุเผาผีไหมที่เนี่ย เออดึกๆมาจุดเทียนนะ ตีหนึ่งตีสองมาจุดเทียนหลวงพี่ไม่ว่าอะไรมานั่งสวดมนต์ อยากพิสูจน์ว่าผีมีจริงไหมอะไรประมาณนี้
ครับ
เวลาสวดที่ไหนไม่ยากหรอกเอามาสวดด้วยกันนะจ๊ะอะไรประมาณนี้
อืม
<laughs> จะได้หายสงสัย
ครับ
เอาบุญไป
ครับ
เอาทรัพย์มาอย่างนั้น
อ๋อ หลายคนบอกอย่างเงี้ยครับหลวงตาทีนี้เวลาสวดเนี่ย มันหาวไม่หยุดเลยหาวจนน้ำหูน้ำตาไหลหาวจนแบบขากรรไกรจะค้างแล้วหาวอยู่นั่นนะครับ
เอาพลังงานมาเยอะๆเดี๋ยวโทรบอกหลวงปู่
ครับ
โพธิสัตว์ทุกองค์อดีตปัจจุบันและอนาคต ภูมิทุกภูมิช่วยหน่อย
อ๋อ
มันหามันไม่มีสมาธิว่างั้น
หาวจนเหนื่อยอะบางคนนะครับ
หาพลังงานมาช่วยหน่อย
อ๋อคือเราต้องน้อมกำลังมาเพิ่ม
ใช่
ครับอืม อ่าไปสวดมนต์ที่สวนธรรมจักรพรรดิ ของคุณหมอซาร่านะครับหลวงตาแล้วเขาก็ เอาแมวกลับมาเลี้ยงหนึ่งตัวเป็นแมวสีส้มนะครับ เวลาเปิดบทสวดมนต์ที่บ้านเขาก็จะมานอนฟังเสียงบุเสียงสวดนะครับ เลยถามว่าเราสามารถบวชให้สัตว์เลี้ยงได้ไหมเพราะว่าตอนนี้เรียกแมวตัวนั้นว่าตุ๊หมอนทองเนี่ยครับ
มันบวชไม่ได้หรอกตุ๊ ไม่ได้
อ๋อบวชให้เขาไม่ได้ฮะ แต่พวกสัตว์เขารู้เวลาเราเปิดบทสวดหรือเปิดเลย
รู้ฮะ
เขาก็จะมัน
ความรู้สึกนะ
ครับ
จริงๆแล้ว ไอ้ความรู้สึกเราเนี่ยนะ จิตเราเนี่ย จิตเราเนี่ยนะ ภาษาเราเนี่ย มันมีภาษาเดียว
ครับ
มันเป็นภาษาจิต
อืม
คือความรู้สึก ในโลกวิญญาณเนี่ย มันเป็นโทรจิตทุก ถ้าเราจะ ถามในโลกวิญญาณหรือถามภาพพระ ถามหลวงปู่นะ มันต้องถามโดยจิตไง ความรู้สึกก็เหมือนเราตอบเอง เหมือนเรานึกเอง
ครับ
แต่อย่าไปถามในสิ่งที่รู้ โดยเด็ดขาด อย่าไปถามในสิ่งที่รู้ เวลาถาม เวลานึกถามสมมติเรา มามองภาพหลวงปู่นะ ถามบ่อยๆอะ
ครับ
หลวงปู่ผัวหนูมันไปไหน
<laughs> ครับ
ลำดับแรกเลย
อ๋อ
ถ้ามันเมามาแสดงว่ามันกินเหล้ามา
ครับ
มันไปกินเหล้าอะไรประมาณนี้ อันนี้เขาเรียกว่าโทรจิตโอ้สนุกนะตุ๊ บางคนสมัยหลวงปู่อยู่สมัยหลวงพ่ออยู่เนี่ยผัวไม่กล้านะ เพราะมันรู้
ครับ
มันก็เข้าห้องไปมองภาพหลวงปู่มันแล้วมันก็ถาม
อ่า อยากมีโชคลาภแบบคนอื่นเขาบ้างนะครับหลวงตา
บางคนก็ มันหมดนะตุ๊
โชคหมดแล้วครับ
มันไม่มีแล้วไง
เติมยังไงครับ
เราก็เติมวันนี้ทุกวัน
อืม
เติมวันละบาทสองบาท
ครับ
สักร้อยวันแล้วค่อยโอดีของตัวเองมา
ครับ เพราะมีหลายคนที่เขาตั้งสัจจะทำบุญกับหลวงตาทุกวันวันละสิบบาทบ้างห้าบาทบ้าง
กี่ กี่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 ปีแล้วล่ะ
อ๋อบางคนก็หนึ่งเดือนสามเดือนเนี้ยครับ
โอ้มันยัง มันยังน้อยอยู่
อ๋อต้องสะสมเพิ่มอีกหน่อย
มันน้อยอยู่
ครับ มันยังน้อยอยู่มันเลยเฉียดไปเฉียดมาอยู่นะครับ
ใช่
อ่า บางครั้งนั่งสวดมนต์แล้วมีอาการตัวโยกหรือบางครั้งมันก็เหมือนวูบไปนะครับหลวงตามันเป็นอาการผิดปกติหรือไม่ครับเกิดจาก
ไม่เป็นธรรมชาติของเรา
อะไร
เวลาทำงานในโลกก็เหมือนกันเวลาทำงานทางจิตเหมือนกันเหมือนกันคล้ายๆกัน เรายังไม่เพลิน คนที่ไปถึงพรหมแล้วเนี่ยมันจะไม่มีอาการอะไร
ครับ
ไม่มี
ไม่มีอาการทางธาตุ
ไม่มี
ครับ
มีแต่เบา ส่วนที่ไหนก็เพลินที่นั่นนะ
หนูป่วยเป็นโรคลำไส้ทะลุมีระบบขับถ่ายที่ผิดปกติมาสี่เดือนแล้วนะครับ จะสวดมนต์แผ่ให้ตัวเองอย่างไรเพื่อให้ ตัวเองอาการดีขึ้นให้หายเจ็บหายป่วยครับ
มันสวดมนต์ จ่อไปที่ตรงนั้น แล้วก็ดูอาหารด้วย ไม่ใช่สวดมนต์อย่างเดียวนะ มันต้องรักษาทางอาหารด้วย รักษาทางยาด้วย
อืมครับ แล้วการที่เราอยากทำน้ำมนต์ดื่มเพื่อปรับธาตุขันธ์รักษาโรคภัยไข้เจ็บมีขั้นตอนการทำอย่างไรครับ
ไม่ไปยากหรอกหน้าพระที่ห้อยนะ เอาไปแช่เป็นน้ำมนต์นะ พระที่นะพระที่แจกไปนะ
ครับ พระที่หลวงตาแจกนะครับ
ใช่
ต้องแกะ
สารสารพัดประโยชน์นะ
ครับ
ประโยชน์หลายอย่าง
อืม แล้วเราจำเป็นต้องแกะจากพลาสติกหรือเปล่าครับ
ไปแกะทำไมนะ ไม่ต้องแกะ พลังงานนะพลาสติก
ทะลุพลาสติกครับ
มันเป็น ทะลุอยู่แล้ว
เวลานั่งสมาธิแล้วภาวนาพุทโธนะครับหลวงตาเขาถามว่า แล้วก็สงบดีทีนี้พอนั่งไปเรื่อยๆนะครับมันลืมกำหนดไม่มีสติก็เคลิ้มไปก็เลยเปลี่ยนเป็นภาวนายุบพองทีนี้รู้สึกแน่นท้องแต่มีสติ แล้วควรภาวนาพุทโธหรือยุบพองดีคะ
จะเอาพลังงาน ตัวเองเนี่ยจะเอาพลังงาน พุทธะ ถ้าไปถึงพุทโธก็ไม่เกิดแล้วนะ
ครับ พุทโธ แล้วบางคน ที่เขาเพิ่ม สังโฆไปด้วยนะครับหลวงตา
ก็ สังโฆมีทั้ง โพธิสัตว์มีทั้งหน่อพุทธภูมิปัจเจกภูมิ หัตถภูมิแล้วก็มีทั้ง สาวกภูมิ
ครับ
ในสังโฆ
คำบริกรรมนะครับเราสามารถบริกรรม ได้ทุก อย่างนะครับ
แล้วแต่ ชอบบทไหนก็บทนั้น
อืม
ที่ท่าน ให้เราสวดจักรพรรดิหรือไตรสรณาคมเนี่ยมันมันมากกว่าทุกบทอยู่แล้ว
ครับ
ทุกอย่างมันออกมาจากไตรสรณาคม จักรพรรดิออกมาจากนั่นนะ เพราะฉะนั้นคนที่เข้าถึงไตรสรณาคม คือคนที่ปิดอบายภูมิ เวียนข้างบน คนที่ปิดอบายภูมิคือคนที่เนี่ย กราบพระทุกวันเนี่ย เวลา ตื่นนอน พอรู้สึกตัวก็สวดมนต์นะ พอสวดเสร็จแล้วก็ลุกขึ้นมานั่งคุกเข่า มองภาพพระถวายชีวิต มองทุกวันถวายชีวิตทุกวัน ก่อนนอน <laughs> ก็สวดมนต์ นั่งคุกเข่าถวายชีวิต แล้วก็นอนสวด ให้หลับ โดยเฉพาะ ถ้าให้ดี เปิดบทสวด
เปิดบทสวด
แล้วเอาจิตจี้เข้าไปในบทสวด
ตอนนอน
ใช่
ครับ
แล้วท่านจะฝัน ในเรื่องราวในอดีตมันจะย้อนอดีต คนที่เคยเรียนอาคมก็จะไปเรียนอยู่นะ คนที่ปรารถนาเป็นโพธิสัตว์ก็จะไปเทศมั่ง ก็จะไปพาเขาทำบุญมั่งไปแผ่มั่ง
นอนสวดได้
ใช่
ปกติไม่ผิดอะไรนะครับ
นอนอยู่แล้วน่ะ นอนให้จ่ออยู่ที่บทสวด แล้วมันจะเข้าใจธรรมะเข้าใจในชีวิตของเรานะ บางบางเรื่องเนี่ยในชีวิตเราเนี่ยเรานึกไม่ออกหรอก แต่ในในพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณน่ะมันมีแล้ว
ช่วยให้เราคิดออก
ใช่
ครับ
หลวงตาก็ใช้เงี้ยมาตลอดอ่ะ ตั้งแต่เจอหลวงปู่จนถึงมาจุดเนี้ยจะใช้บทเนี้ย
ครับ
ใช้บทสวดมนต์นะ เวลาจะทำอะไรก็นอน ฟังแล้วก็จ่อเข้าไป พิจารณาในสิ่งที่เราทำเนี่ย มันก็จะคิดออกว่าเอ้ยจะทำยังไง ถ้างั้น ท่านบอกว่าเองเองบางเรื่องเองคิดหัวแตกก็คิดไม่ออกหรอกท่านบอกเพราะมันไม่มี <laughs> มันไม่มีข้อมูล แต่ที่พระที่ข้าให้ที่บทสวดเนี่ยมีข้อมูลทุกอย่างนะ
ครับ
เพียงแต่เอาจิตนะเข้าไปแค่นั้น เข้าไปดึงข้อมูลในนั้นออกมา มันเป็นความรู้สึก ในอนาคตถ้าจิตเป็นสายใยกับท่านนานๆเข้าเนี่ยจักรพรรดิหลวงปู่ พรหมปัญโยเนี่ย แล้วก็พรหมวิหารอะไรพวกเนี้ย แก่มาเนี่ย ธรรมะไหล มันไหลยังไงไหลจากคนถาม คนถามมาที่เรา เรามาที่คลื่นพลังงานในโลกมาที่เรา ต่อไปที่คนถาม
ครับ
โอ้โคตรง่ายเลย
ครับ
ไม่ต้องไปเรียน สวดมนต์อย่างเดียว สวดมนต์ก็รวยแล้ว
ครับ
ถึงได้ลาออกนะ ออกมาเนี่ยสวดมนต์แล้ว รวยอยากให้เขารวย อยากรวยไหมล่ะ กล้าออกไหมล่ะกล้าลาออก
ไปกินนอนสวดมนต์ครับ
กล้าทิ้ง กล้าทิ้งผัวทิ้งลูกทิ้งเมียไหม สวดมนต์ ทิ้งเราต้องสวดจริงๆนะ ไม่ใช่ทิ้งไปแล้วกูก็สวดมั่งไม่สวดมั่งพอแล้วเวลาสวดกูก็สวดเวลาเลิกสวดกูก็เล่นเกมเล่นอะไรไปโอ้อย่าไปนะ อยู่อย่างเดิมมันดีที่สุดแล้วล่ะ